พอดีลืมบอกไปครับ ที่ นำต้นพันธุ์มาตั้งทิ้งไว้ก่อนอ่ะแบบนี้ ก็ เพราะว่าบางครั้งอะครับ ไอแหล่งที่เราเอามามันอยู่ไกลจาก ที่ที่เราจะปลูกเนาะ เราก็เลยต้องมา ตั้งพักไว้สัก วันสองวันก่อนให้มันปรับสภาพครับค่อยเอาลงปลูก สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามา ปลูกมะละกอครับปลูกเสริม ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ FarmerBoy ได้นำเอา ต้นพันธุ์ของมะละกอ ที่ได้ซื้อมาเพิ่มเนาะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์ครับ ซื้อมาจาก สุราษฎร์ธานีพันไม้ ซื้อมาสิบสองต้น เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวมาปลูกเสริมพวกต้นที่มันตายๆไปอะครับ ก็ อย่างว่าครับทุกอย่างก็ โอกาสรอดมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทุกอย่าง ก็ตายไปเยอะอยู่เหมือนกันตายไปสิบกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นี่ บางต้นก็เริ่มออกลูกแล้วครับ ต้นที่ตายก็ตายไปเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยว FarmerBoy จะมาเสริมแถวนี้แหละครับ เพิ่งตัดหญ้าไป อ่า ก็เดี๋ยวมาลงมือกันเลยนะ ครับผมเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยครับ เอาหญ้าออกก่อน อันนี้คือ เบี้ยนี้คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วครับก็เลยต้อง ปลูกต้นใหม่เสริม ทำแบบ ง่ายๆครับ ขุด ฉีกทุก ระบบรากไม่มีปัญหาครับดูระบบรากไม่มีปัญหาอะไรไม่มีรากขอดอะไร ปลูกได้เลย กบแค่นี้พอนะครับ นี่ ไม่ต้องกบถึงต้น อ่า ถึงต้นของมะละกอ กบแค่ไอ ให้ฟิกให้เขาอยู่แค่นั้นเอง เดี๋ยวรากเขาจะเดินแล้วก็เขาจะหากินเองครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนี่ครับ จะแค่นี้ อ่า ไม่ไม่กบถึงต้นมันนะครับ เพราะถ้าถึงต้นมันเดี๋ยวมันจะไม่มี อ่า รากไว้หายใจนี่จะแค่นี้พอ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้มีต้นเก่าอยู่ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า แล้วก็ ฝั่งนี้จะมีอ่า เป็น แตงไทยครับ FarmerBoy ปลูกแตงไทยเสริมด้วย อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูพัฒนาการของเขาเรื่อยๆครับ เดี๋ยว FarmerBoy จัดการอีกสิบเอ็ดต้นให้ครบครับ พอดีลืมบอกไปครับ อ่า ที่ อ่านำต้นพันธุ์มาตั้งทิ้งไว้ก่อน อ่า แบบนี้ ก็ เพราะว่าบางครั้งอะครับ ไอแหล่งที่เราเอามามันอยู่ไกลจาก อ่า ที่ที่เราจะปลูกเนาะ เราก็เลยต้องมา ตั้งพักไว้สัก วันสองวันก่อน ให้มันปรับสภาพครับ ค่อยเอาลงปลูก ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือที่ FarmerBoy ได้มามันไม่ได้ไกลจาก แปลงปลูกมากครับ ห่างไม่กี่กิโลเอง ก็เลยทิ้งไว้คืนเดียวครับ วันเดียว แล้วก็เอาลงปลูกเลย ก็มันก็ไม่ต้องปรับสภาพอะไรมาก ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ยังไงวิดีโอนี้คงมีแค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยว FarmerBoy จะขอตัวปลูกให้เสร็จก่อน หญ้าก็ยังรกๆอยู่เลย ยังไงก็ อ่าขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ อ่า จะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy ด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอดีๆเดี๋ยว มา แนะนำมา อ่า ทำให้ดูอีกทีนึง ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ